บทที่ ยี่สิบเอ็ด แม่น้ำใต้ดิน นอกจากฮันเซนแล้ว ยังมีบทแห่ง สวรรค์และพวกพ้อง พร้อมด้วยพวกอันธพาลที่จ้างมาอีกหลายคน กลุ่มนี้เดินทางออกจากที่พักอาศัยเกราะเหล็ก มุ่งหน้าเข้าไปในเทือกเขา แม้จะคาดหวังอะไรดีๆไว้น้อยนิด แต่พวกเขาก็ยังอยากเสี่ยงเพื่อค่าตอบแทนก้อนโต ในอดีต ถ้าฮันเซนไม่ถูกฉินเสวียน และบุตรแห่ง สวรรค์ขัดขวาง เขาอาจจะเสี่ยงชีวิตเพื่อเงินรางวัลนี้เช่นกัน แต่ตอนนี้ฮันเซนไม่มีเหตุผลที่จะเสี่ยงเช่นนั้น แต่เห็นได้ชัดว่าบุตรแห่ง สวรรค์และลั่วเทียนหยาง ต้องการใช้เขาเป็นบันได ซึ่งทำให้เขาอยากฆ่าทั้งสองคน ฮันเซนแอบตามพวกเขาไปอย่างเงียบๆ คาดเดาว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร ตอนที่รับสมัครคน พวกอันธพาลบอกว่าพวกเขากำลังล่าสัตว์กลายพันธุ์ และเนื่องจากมีสัตว์ดั้งเดิม และสัตว์ทั่วไปอยู่มากมาย พวกเขาจึงต้องการคนช่วยเพิ่ม แน่นอนว่าฮันเซนไม่เชื่อ แค่จะฆ่าสัตว์กลายพันธุ์ พวกอันธพาลก็เกินพอแล้ว พวกของบุตรแห่ง สวรรค์สิบกว่าคน นั้นแต่ละคนก็ฆ่าสัตว์กลายพันธุ์ได้เอง ไม่ต้องพูดถึงบุตรแห่งเลย คนช่วยเพิ่มจึงไม่จำเป็นเลยตามที่พวกเขาพูด ลั่วเทียนหยางและพวกพ้องฆ่าสัตว์ที่พวกเขาเจอระหว่างทางอย่างไม่ใยดี และแจกเนื้อให้คนรับจ้างอย่างไม่แคร์ ซึ่งทำให้ทุกคนพอใจ กลุ่มนี้เดินทางมาแล้ว หกเจ็ด วัน และพวกอันธพาลก็ยังไม่มีทีท่าจะหยุด ในวันที่ แปด พวกเขาหยุดพักที่ช่องเขา ห่างไกลจากที่พักอาศัย ไม่มีกิจกรรมของมนุษย์ พวกเขาเจอสัตว์หลากหลายชนิด บุตรแห่งและพวกพ้องฆ่าสัตว์บั้งเดิมไปมากมาย และเก็บเนื้อไว้เป็นอาหารบางส่วน พวกเขาพักผ่อนหนึ่งวันในที่ตั้งแคมป์ และข้ามช่องเขาในเช้าวันถัดไป หลังจากเดินป่าไปสิบกว่าไมล์ พวกเขาก็เห็นช่องเขาที่ลึก และมืดจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง ทุกคนจุดคบเพลิง พวกอันธพาลส่งคนรับจ้างเป็นหน่วยนำหน้า และตามพวกเขาลงไปในช่องเขา คนรับจ้างทุกคนรู้ว่าถึงเวลาต้องเสี่ยงชีวิตแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเดินช้าๆ ทำไมเดินช้าจังวะพวกสวะ ยังอยากได้เงินที่เหลืออยู่หรือไง ลั่วเทียนหยางใช้แส้หวดหลังคนสองสามคนแล้วตะโกน พวกอันธพาลจึงต้องเร่งฝีเท้าลงไป ฮันเซนอยู่ท่ามกลางพวกเขา การเดินลงไปไม่ยากเกินไป และไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทาง จนกระทั่งเขามาถึงด้านล่าง พวกอันธพาลโล่งใจ และเริ่มพูดคุยหัวเราะอีกครั้ง ที่ด้านล่างของช่องเขามืดมาก กลุ่มคนต้องพึ่งพาคบเพลิง มีแม่น้ำใต้ดินไหลผ่านพื้นที่ขนาดใหญ่ ข้ามแม่น้ำแล้วเข้าไปในถ้ำอีกฝั่ง ลั่วเทียนหยางชี้แซ่ โล ผมว่ายน้ำไม่เป็น แม่น้ำนี้กว้างเกินไป ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกจ้างมาพูด ใครบอกให้มึงว่ายน้ำ เรามีเรือยาง แค่พายข้ามไปก็พอ ลั่วเทียนหยางเปิดห่อของที่หลังม้า และก็มีเรือยางอยู่จริง หลังจากที่พวกเขาเป่าเรือ แต่ละลำสามารถนั่งได้ สี่ถึงห้า คน ทันใดนั้น ด้วยเสียงกระเด็นของน้ำ สัตว์ร้ายสีดำโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เผยให้เห็นครึ่งตัวที่เหมือนงูเหลือม ลำตัวกว้างกว่าถัง ปกคลุมด้วยเกล็ดเล็กๆสีดำมันวาว ปากของมันใหญ่จนสามารถกลืนวัวได้ทั้งตัว แต่ที่ถูกกลืนไม่ใช่วัว แต่เป็นคนที่นั่งอยู่ในเรือ ร่างยักษ์นั้นทิ้งน้ำหนักลงบนเรือทำให้เรือระเบิด และทุกคนที่อยู่บนเรือตกลงไปในน้ำ ทุกคนตกใจและพยายามพายเรือกลับ คนที่ยังไม่ได้ขึ้นเรือทิ้งเรือแล้ววิ่งกลับ ด้วยประกายของเหล็กเย็น สองคนที่วิ่งเร็วที่สุด ถูกโลเทียนหยางและสมาชิกแก๊งคนอื่น ตัดหัว โลเทียนหยางชี้มีดที่เปื้อนเลือดไปที่คนอื่นๆ แล้วตะโกนอย่างโหดเหี้ยม มีสัตว์ร้ายตัวเดียว ไข่ข้ามไปถึงฝั่งได้ก็รอด และฉันจะฆ่าทุกคนที่เอาเงินแล้วหนี จะอยู่หรือจะตาย อยู่ที่พวกมึง ทุกคนหวาดกลัวต่อการกระทำที่โหดร้ายของโลเทียนหยาง และเริ่มพายเรือไปยังอีกฝั่ง พวกไอ้สาเร็ว พวกมึงแค่ต้องการใช้คนเป็นอาหารให้สัตว์ร้าย ฮันเซนสบถในใจ คนที่ตกลงไปในน้ำก่อนหน้านี้ พยายามว่ายน้ำไปอีกฝั่ง แต่กลับถูกบางสิ่งดึงลงไปในน้ำ มืดมากจนไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรกับพวกเขา แต่ชะตากรรมของพวกเขาสามารถคาดเดาได้จากกลิ่นคาวเลือดที่หนาแน่น พวกเด็กหนุ่มรับจ้างไม่กล้าเคลื่อนไหว และโลเทียนหยางก็ใช้มีดอีกครั้งเพื่อบังคับเขา พวกเขาไม่อยากอยู่ในแม่น้ำ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพายอย่างหนัก ฮันเซนใช้คบเพลิงส่องสว่างรอบๆ ขณะที่พายเรือ ในกรณีที่สัตว์ร้ายโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เขาต้องเรียกชุดเกราะวิญญาณสัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทันที เพื่อช่วยชีวิตตัวเอง สัตว์ร้ายทำลายเรืออีกลำ และทุกคนที่อยู่บนเรือต่างกรีดร้อง จากนั้นสิ่งที่ได้ยินก็มีเพียงคลื่นที่ซัดสาด พายให้แรงขึ้นถ้าอยากมีชีวิตอยู่ ฮันเซนตะโกนใส่คนสองคนที่อยู่บนเรือกับเขา ซึ่งตกตะลึงขณะที่เขากำลังพายอย่างสุดกำลัง พวกไอ้เลวใจดำ เขาสบถเบาๆ สองคนนั้นฟื้นคืนสติจากเสียงตะโกนของฮันเซน และเริ่มพายอย่างสิ้นหวัง บางครั้งก็มีเสียงกรีดร้องและเสียงกระเด็นของน้ำ คนนับไม่ถ้วนต้องถูกกลืนลงไปในท้องงู